สสวัสดีครับ ผมยงยุทธภูลทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว iPod หก สามสิบสอง กิกตัวนี้นะครับ ซึ่งผมกำลังลงขายอยู่นะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับที่คงมีคำถามนะครับว่า สภาพเครื่องเป็นยังไงใส่ซิมได้ไหมนะครับ แล้วก็ เครื่อง แตกต่างจาก iPhone หก ยังไงนะครับ ก็จะมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับตัวนี้นะครับ ผมได้ติดฟิล์มหน้าหลังไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องนะครับมีขนาดหน้าจอเท่า iPhone ห้า เอส นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยบางกว่ามากครับ บางกว่า บางกว่า iPhone หก นะครับ แล้วก็บางกว่า iPhone ห้า นะครับ ก็ดูครับ รูปทรงดีไซน์ออกมาได้ได้สวยนะครับ สวยกว่า iPad หรือว่า iPhone ที่เราเห็นเห็นกันแน่นอนอ่ะ สวยกว่านะครับ มีน้ำหนักที่เบานะครับ จับถนัดมือครับ คือง่ายๆเลยครับ คือ แรกแว็บแรกที่เห็นเลยคือคุณต้องชอบแน่ๆครับ เพราะมันสวยจริงครับ สภาพโดยรวมนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตีไปว่ายังดีอยู่แล้วกัน อ่ะ ทีนี้นะครับเรามาดูภายในกันดีกว่าครับ ว่ามันจะ เจ๋งขนาดไหนนะครับ iPod หก ตัวนี้นะครับ มีสเปคที่เทียบเท่ากับ iPhone หก นะครับ ใช้ ซี พี ยู Apple เอ แปด นะครับ มีแรมเท่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ คิดซะว่ามันคือ iPhone หก mini อ่า แต่ใส่ซิมไม่ได้นะครับ เพราะเป็น iPod นะครับ นี่เรามาดูความเร็วกัน สีที่แสดงออกมาเนี่ยเป็นสีที่สดนะครับ สวยนะครับ เครื่องนี้เร็วมากครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าถ้าได้เล่นจริงๆจะรู้ครับว่ามัน มันเร็วกว่าโทรศัพท์อีกครับ เร็วกว่าสมาร์ทโฟน ในค่ายอื่นๆเนี่ยเยอะเลยครับ ต้องบอกก่อนเลย ว่า เร็วจริงๆ อ่า อันนี้คือ เข้าเฟซผมนะครับ ยงยุทธภูลทรัพย์นะครับ นี่เลย บางคนถามว่ากล้องดีไหม กล้องชัดไหมนะครับ ก็ ต้องบอกก่อนเลยครับว่ามันใช้ได้นะครับ เรื่องของกล้องนะครับ กล้องสวยกว่า ถ้าประมาณแล้วก็น่าจะประมาณ iPhone ห้า ได้ครับ ความชัดของกล้องนะครับ อ่า เครื่องมันเร็วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะครับ ก็ สำหรับคนที่มี Wi-Fi อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ ผมรับรองได้เลยว่าเครื่องนี้เร็วแรงสะใจแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi ที่ดีพอนะครับ สำหรับบางคนว่าคิดว่า เอ้ย เรา สามารถทำให้มันโทรได้ไหม ก็จะมีอุปกรณ์ซิมบลูทูธนะครับ ซึ่งมีขายอยู่ใน Lazada นะครับ จะทำให้ iPod โทรได้นะครับ มันเป็นเหมือนเหมือนกับ เหมือนกับซิมบลูทูธนะครับ ที่แบบว่าที่เราต้องพกติดตัวอยู่ตลอดนะครับ แล้วทำให้เชื่อมกับแอปที่อยู่ในตัว iPod ได้ครับ ก็จะสามารถทำให้โทรได้นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำดูผมก็ไม่เคยไม่เคยมาใช้เหมือนกัน อันนี้ก็เราเอาไว้ซื้อให้ลูกเล่นนะครับ ถ้าเกิดคุณรักลูกครับ ผมรับประกันนะครับว่า ลูกคุณต้องชอบแน่ครับ หรือซื้อให้แฟนสาวนะครับ นี่เลย เพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ย อย่างที่เห็นเห็นครับว่ามันสวยครับ ส่วนตำหนิผมก็ไม่รู้จะไปติอะไรครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตมันก็อึดนะครับ เรื่องของเรื่องของความเร็วในการเล่นเกมการท่องอินเทอร์เน็ต ต้องบอกเลยว่าเหนือชั้นมากครับ แล้วก็เรื่องของ ความ ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตนี่ก็ชาร์จออกมาได้เร็วนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมส่งด่วนให้ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าส่ง อี เอ็ม เอส ก็คง เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่งด่วนดีกว่า ส่งส่งไปรษณีย์เอกชนดีกว่าครับ ผมว่าประกันใจได้ดีกว่านะ ถึงเร็วกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับ นี่นะครับ เรามีที่ชาร์จให้นะครับ กล่องเราไม่มีนะครับ เรามีสายชาร์จกับ สายชาร์จกับหูฟังให้นะครับ เรามีแค่สองอย่างนะครับ ส่วนตัวป้อมชาร์จนะครับ ก็ ผมก็จะแถมไปให้ด้วยนะครับ นะครับ เราสามารถเช็คโมเดลได้นะ โมเดลจะอยู่นี่ อยู่ไหนเอ่ย โมเดล นี่นะครับ สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่า ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่าเครื่องมันเร็ว มันเร็วมากนะ มันเร็วจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าได้ลองสัมผัสดูนะครับ มันเร็วกว่าสมาร์ทโฟนทั่วๆไปนะครับ เรียกได้ว่า ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับ iPhone สี่ เอส หรือ iPhone ห้า เอส แล้วก็เร็วกว่า iPhone สี่ เอส หลายเท่าครับ อ่า แล้วก็ถ้าไปเปรียบเทียบกับ iPhone ห้า เอส แล้วก็ ก็ยังเร็วกว่าอยู่ดีครับ ลองไปดูคลิปที่ เขารีวิวนะครับ เขาจะเปรียบเทียบอย่างชัดเจนนะครับว่า iPhone อ่า ว่า iPod หก ตัวนี้นะครับ ว่ามันเร็วแล้วก็แรงสะใจขนาดไหนนะครับ โอเค ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ทักแชทหรือแอดไลน์มาก็ได้นะครับ หรือถ้าใจร้อนนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับ ผมก็ถ้าเกิดว่าผมสะดวกผมก็จะรับสายทันทีนะครับ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ